สวัสดีค่ะ ชื่อวรวรรณโลหะปิยพันธ์นะคะ ก็ได้รับข่าวสารเนี่ยนะคะทางทีวีเอ่อแล้วก็เลยมีความสนใจที่จะเข้ามาช่วยเป็นอาสาสมัครอะค่ะ เพราะคิดว่าในเที่ยวนี้เนี่ยเรามีความเดือดร้อนกันเยอะ แล้วก็คิดว่าไอ้แนวคิดในการทำโซลาร์เซลล์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ ช่วยได้ได้ดีมากๆ แล้วก็ตรงประเด็น เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้ำท่วมคราวนี้จริงๆ บางคนยังคิดว่าตัวเองยังอยู่ที่บ้านได้ แต่ปัญหาก็คือว่าเมื่อพอถูกตัดน้ำตัดไฟปุ๊บแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถทำใช้ชีวิตอยู่ได้ การที่ใช้เรื่องของโซลาร์เซลล์เข้ามาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้แก้ปัญหาได้ตรงจุดตรงที่เขายังสามารถที่จะอยู่ในบ้านของเขาได้ เพราะเราพบว่า ส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะอยู่บ้านตัวเอง เพราะยังต้องมีสัตว์เลี้ยงมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะต้องดูแลอะไรเนี่ยค่ะ แล้วก็จริง ๆ แล้วศูนย์ ที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจริงๆเท่าไหร่มันก็ไม่เพียงพอไอ้เนี่ยมันน่าจะช่วยให้เขาสามารถบางคนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในบ้านนั้นได้ ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากอะค่ะคุณค่ะ
เพราะกรุงเทพไม่มีศูนย์ไหนรับได้สิบล้านคนใช่ไหมครับ
ไม่มีโซนไหนแล้วก็ที่มีอยู่
ไม่มีศูนย์ที่ไหนรับได้สิบล้านคน
แล้วศูนย์ที่มีอยู่ก็น้ำท่วมตามไปติดๆเพราะฉะนั้นจริงๆการกระจายคนออกไปต่างจังหวัดเท่าไหร่มันก็ไม่พอค่ะคิดว่า
แล้วดูดูแล้วการ การแก้ปัญหาภาครัฐนี่คิดว่า ถูกต้อง เป็นเป็นทางที่ถูกต้องไหมครับหรือจะมี มีอะไรดูแล้วน่าจะดีกว่านี้ไหม
เอ่อที่จริงการแก้ปัญหาภาครัฐเชื่อว่านะภาครัฐก็พยายามทำดีที่สุดในภาวะหนึ่งเนี่ยถ้าถ้ามองแบบแบบเข้าอกเข้าใจกันคิดว่า เอ่อภาครัฐเองก็พยายามแต่ว่าแน่นอนปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะนั้นการแก้ปัญหามันก็ต่างคนต่างออกความคิดเห็นก็พยายามจะจะใช้ทางเลือกที่ดีที่สุดแน่นอนแต่มันก็ ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่เราจะรู้ว่ามันไม่ดีที่สุดก็ต่อเมื่อมันได้ทำไปแล้ว ใช่ไหมคะแต่ณวันที่เขาเลือกมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเพราะนั้นไม่อยากให้โทษว่าภาครัฐหรือว่าโทษใครต่อใครแต่มองว่าทุกคนอย่างแรกต้องพยายามช่วยเหลือตัวเองแม้กระทั่งภาครัฐเองเราก็ต้องช่วยเหลือพยายามเข้าอกเข้าใจเห็นใจภาครัฐด้วยเหมือนกันแล้วคิดว่าอะไรที่เราทำได้หรืออย่างนี้ค่ะที่มาช่วยทำอยู่และสิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยเติมเต็มภาครัฐต้องคิดว่าอย่างนี้ดีกว่านะคะ
ไม่เติมรัฐนะครับ
ใช่เป็นการเติมเต็มภาครัฐคิดว่าอันนั้น
เพราะเราก็มีหน้าที่ดูแลรัฐดูแลประเทศอยู่แล้ว
ถูกต้องมันเป็นหน้าที่ของประชาชนอยู่แล้วเพราะนั้นอย่าโทษหรืออย่ารอแต่รัฐอย่างเดียวเพราะว่าขณะนี้รัฐก็ทุกคนเขาก็มีสองมือเหมือนกันเขาก็เหมือนกับอาสาเหมือนกันในภาพหนึ่งนะคะเพราะ
เราก็ต้องดูแลบ้านตัวเองด้วย
ถูกต้องเพราะนั้นจริงๆช่วยกันอย่าอย่าคิดว่าภาครัฐทำอะไรไม่ดีเพราะจริงๆเขาก็คิดว่าณจุดนั้นที่ตัดสินใจก็คิดว่าดีที่สุดแล้วแต่ถึงที่สุดมันอาจจะไม่ดีไม่ว่าจะเป็น ใครขึ้นมาเป็นรัฐบาลเวลานี้เนี่ยทำอะไรไปก็คือแน่นอนตัดสินใจแล้วมันก็จะเกิดข้อผิดพลาดได้ไม่ว่ามุมใดมุมหนึ่งทั้งนั้นนะคะก็คิดว่า เราเนี่ยแทนที่จะมัวแต่นั่งว่าน่าจะแบบพยายามเติมเต็มมันไอสิ่งที่ขาดเนี่ยอย่าเอาแต่พูดว่ามันขาดมันขาดน่าจะช่วยกันว่า
ไม่ต้องรอความช่ วยเหลือมากนะควรจะช่วยกันเอง
ถูกต้องค่ะใช่พยายามช่วยกัน
ช่วยช่วยกันเองนะ
ค่ะ ใช่ช่วยกันเองช่วยกันเองแล้วจริงๆก็คือแน่นอนมันยังต้องการความช่วยเหลือไม่ว่ารัฐจะทำอีกเท่าไหร่มันก็ไม่มีทางพอค่ะ เราเองนะทำยังไงถึงเราทำมันก็ไม่พอ
พอครับที่เราทำก็ไม่พอ
ทำก็ไม่พอเพราะนั้นทุกคนก็คือพยายามทำให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดมากกว่าค่ะ
แล้วแล้วอยู่ในวงการเงินตอนนี้เท่าที่ดูแล้วเห็นว่าเงินยังใช้ไม่ค่อยได้ตอนนี้เพราะว่ามีเงินแล้วซื้ออะไรกินไม่ได้เนี่ยรู้สึกรู้สึกยังไงกับเงินครับที่เราคิดว่ามันมีค่าแต่นี้มันบางครั้งบางเวลาใช้ไม่ได้รู้สึกยังไงกับมันครับเนี่ย
เออคิดว่า คือคือเรื่องนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยสำหรับตัวเองไม่ไม่ค่อยได้คิดว่าเงินเป็นสิ่งที่แบบเป็นคำตอบทุกทุกสิ่งอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยเออมาถึงวันนี้หลายๆคนที่คิดว่าเงินเป็นคำตอบของทุกสิ่งก็อาจจะได้คิดบ้างแล้วก็เริ่มหันมา มามอง ค่ะช่วยเหลือตัวเองพึ่งพาตนเองมากขึ้นเริ่มมาใช้เรื่องของกลุ่มเรื่องของการให้ความร่วมมือกับสังคมต่างๆมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเพื่อว่าให้มันให้มันดีขึ้นเพราะจะพบว่าในเที่ยวนี้ค่ะถ้าเกิดตรงไหนที่เขามีความร่วมมือร่วมใจทางสังคมเนี่ยนะคะ ในภาคประชาชนเนี่ยเขาก็ เขาก็สามารถอยู่ได้ด้วยดีอยู่ได้อย่างมีความสุขทีเดียวอะไรเงี้ยค่ะสามารถจะผ่านพ้นปัญหาไปได้โดยไม่จำเป็นต้องรอรัฐ นะคะก็เลยคิดว่าตรงจุดนี้ภาคประชาชนเองก็ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรต่อมิไรมากมายเหมือนกัน
เสริมรัฐ
ใช่ค่ะเสริมรัฐ
ครับอย่างน้อยรัฐก็ให้เราไปออกสื่อนะครับเมื่อวาน
ค่ะเราจะได้เสียภาษีเอ่อน้อยลงอีกสักนิดนึง <laughs> อย่างเงี้ย
แล้วคิดว่าสถานการณ์ถามอีกต่อยนิดนึงว่าตอนนี้เงินคงคลังก็จะมีโอกาสจะต้องถูกดึงมาใช้กับการบูรณะประเทศเยอะเนี่ยสภาพสภาพคล่องของรัฐนี่จะในในในฤดูงบประมาณในปีงบประมาณที่ที่กำลังถึงเนี่ยคิดว่าสภาพคล่องจะจะมีมีปัญหาไหมครับ
ที่จริงปัญหาเรื่องสภาพคล่องเนี่ยคิดว่าในพอดีในตอนนั้นเนี่ยอยู่กรมบัญชีกลางด้วยคิดว่าเราผ่านวิกฤตที่เรียกว่าแทบแย่มาแล้วตั้งแต่สมัย ไอ เอ็ม เอฟ มาถึงวันนี้เราไม่ได้ลงไปถึงตรงจุดนั้นอยู่แล้วค่ะ
ไม่น่าจะไปขนาดนั้น
ถูกต้องและจริงๆในขณะที่เรามองว่าเศรษฐกิจมันแย่มันหลังจากนี้มันต้องแย่แต่ถ้ามองอีกมุมนึงธุรกิจการก่อสร้างเรื่องของการซ่อมแซมต่อเติมคนมีเงินทั้งหลายก็จะควักเงินมาซ่อมแซมต่อเติมมาก
ภาคประชาชนจะลงทุนแปดแสนล้านได้นะครับตอนนี้หลังจากก่อนหลังจากน้ำท่วมไปหายไปแล้วเนี่ย
จริงๆมันมันก็ต้องมีเรื่องของเงินกู้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะคะเชื่อว่าหน้าหลังจากวันนี้ไปภาคประชาชนที่สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้หรือสามารถจะดูแลตัวเองได้เขาก็จะควักเงินขึ้นมาทำอะไรต่อมิไรอีกมากมายนะคะในขณะเดียวกันรัฐเองแน่นอนทุกเรื่องมันไม่ใช่เป็นเรื่องของรัฐ แน่นอนว่าในแง่ของธุรกิจต่างๆไม่ใช่ว่าคุณแบบโรงงานคุณล้มไปแล้วรัฐจะต้องมาจ่าย
ไม่จำเป็นครับเขามีวิธีของเขาเอง
ไม่ใช่ ใช่แต่คนที่มีโรงงานบางคนเขาอาจจะมีเงินนอนอยู่ในกระเป๋าอีกเป็นพันล้านมีประกันมีเงินอีกพันล้านควักมาลงทุนใหม่ได้เพราะเขาก็ต้องต่างก็ต้องเดินไปค่ะก็เชื่อว่า
เขามีประกันประกัน มันก็เศรษฐกิจก็จะขยายการจากการลงทุน
ใช่
จากการลงทุนฟื้นฟูตัวนี้น่าจะเป็นการขยายตัวที่
ถูกต้องถูกต้อง
ที่ประชาชนทำเอง
ใช่ส่วนหนึ่ง
น่าจะไม่ต้องรอการลงทุนจากภาครัฐ ไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
ถูกต้อง เพราะจริงๆมันก็จะมาทั้งสองส่วน คือรัฐเองก็จ่ายเงินลงทุนในแง่ของการสร้างสาธารณูปโภค
อ่ะรัฐต้องทำ facility พื้นฐาน
infrastructure ให้ให้มันให้มันพร้อมกว่านี้ ซึ่งอันนั้นมันก็เป็นเงินลงทุนภาครัฐ แต่ว่าในขณะเดียวกันเศรษฐกิจมันก็ขับเคลื่อนตัวมันเองด้วยเหมือนกัน
ด้วยประชาชนอีกนะครับ
ถูกต้องค่ะ ด้วยภาคประชา
ซ่อมบ้านซ่อมโรงงานซ่อมอะไรก็
ถูกต้อง
ใช้เงินทั้งนั้น
ถูกต้อง ซึ่งคนที่เคยคิดว่าตกงานผู้รับเหมา ซึ่งเคยก่อนหน้านี้แทบแย่ไม่มีงานทำตอนนี้งานเยอะถูกต้องค่ะ
งานเยอะครับหลังน้ำท่วมงานเยอะแน่นอนครับ
ก็คิดว่ามันมันมันไม่ใช่ภาพที่แบบจะเลวร้ายไปซะทุกสิ่ง
อ่าเป็นวิกฤตในโอกาสนะครับเป็นโอกาสในวิกฤต
ถูกมันเป็นโอกาสในวิกฤตใช่ค่ะ คิดว่าเป็นอย่างนั้น